สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็มา earn อีกแล้วนะครับ ผมได้ คาถานะครับจากบอสวอนโนมอนมาเมื่อวาน อันเนี้ยเดี๋ยวไปดูราคากันตลาดอันราคา average trade นี่แม่งไม่น่าจะตรงครับ อ่ะมารับเงินก่อนว่าเมื่อวานนี้เรา ลงดันบอสได้เงินเท่าไหร่ โว้500,000 เนาะ500,000 เนาะไม่รวมของมิ้นแม่งเลยอันเดียวเนี่ยแหละมาแล้ว ดูซิ ว่าราคาจริงๆของมันโอ้โห 3M ตอนนี้นะครับคนขายอยู่ 3M 3M 100,000ผมขาย 3N นี่เห็นปะขายเลยสำหรับ 3M นี้นะครับมันจะแลกได้ทั้งหมด 30 NXPC ไว้โอ้ราคาขึ้นอีกนะแล้ว 30 NXPC ตอนนี้เท่ากับ66 ดอล เชี่ย 2,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาทนะเมื่อวานผม earn ไปนะเมื่อวานผม earn 1,000 เดียววันนี้ผม earn 2,000 นะครับบอกแล้วว่ามันตายตัวไม่ได้มันอยู่ที่ว่าดวงคุณดีไหมนะครับกับบอสว่าคุณไหวถึงขั้นไหนยิ่งตัวเราเก่งก็มีโอกาสได้ของดีเยอะนะครับก็เดี๋ยวรอมันขายออกผมว่า ขายออกแน่นอนครับ ถ้าไม่ออกเดี๋ยวค่อยลดราคาแต่ว่าประมาณ 2,000 แน่นอน earn เมื่อวาน earn วันนี้ 2,000 แน่นอนครับ เอาเรื่องจัดเลยสิ่งที่เราต้องทำนะครับสำหรับการเก็บเลเวลนะตอนนี้นะทุกคนให้ทุกคนซื้ออันนี้ทุกวันนะครับ เดี๋ยวมิ้นเนโซก่อนในตัวมี 500,000 นี่ครับสิ่งที่ต้องทำทุกวันนะฮะต้องซื้อตานี้ครับมันขายอยู่กล่องละ 3,300 เพราะมันเปิดได้แค่วันละ 50 เพราะถ้าเกิดหมดกิจกรรมนี้ไปอ่ะอันนี้ไม่มีขายเนี่ยคุณจะหาแต้ม honor ได้ยากมากนะครับเพราะนั้นตอนนี้มีโอกาสซื้อไปเลยครับแล้วก็มีตรงนี้นะทุกคนก็เห็นกล่อง EP ไหมกล่องละ200เนี่ย กล่องละ200เนี่ย ผมก็ซื้อนะ ซื้อไปเลยเพราะว่าถ้าเกิดเราอยากเวลไวนะครับในช่วงเวลแบบ150 160 170ขึ้นมาอย่างเงี้ย ถ้าอยากเวลไวนะผมจะกดคูณ2อย่างเดียวเท่านั้นครับเวลาฟาร์มพอเราเปิดกล่องอันนี้มาที่เราซื้อมาเมื่อกี้มันจะได้เป็นแบบนี้มาเห็นไหม มันจะสุ่ม 30% คือคูณ 1.3 20% คูณ 1.7 18% คูณ1คูณ2 2% คูณ3ก็ผมจะเลือกฟาร์มตั้งแต่ 1.7 2 แล้วก็ 3 ถ้าเกิด 1.3 กับ 1.5 ไม่เอานะฮะก็คือเปิดซ้ำได้เลยพอเรากดเปิดปุ๊บมันจะขึ้นมาบนแถบขวาบนนี้ใช่ไหมเราก็มาดูว่ามันคูณเท่าไหร่ถ้ามันคูณต่ำกว่า 1.7 อ่ะผมก็ไม่เอาเพราะมันฟาร์มช้า 1.7 2 3 เท่านั้นนะครับก็กดซ้ำไปเรื่อยสแปมไปเรื่อยจนกว่าจะได้สิ่งที่เราต้องการนะฮะมันกล่องละ200ผมว่ามันคุ้มกับเวลาที่เราจะได้เวล เร็วขึ้นอ่ะรีบ200นะครับก่อนที่มันจะปรับ patch ใหม่ไม่รู้แหละจะรีบ200ก่อนที่มันจะสิ้นเดือนนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันหมดกิจกรรมคูณไปแล้วเดี๋ยวมันยากนะครับมันยากอันนี้มันหมดวันที่6เดือน6อ่ะเดี๋ยวถ้ามันหมดปุ๊บมันจะเวลยากวันนั้นต้องรีบ200ก่อน วันที่200ก่อนนะครับเงินที่เหลือวันนี้ ก็ต้องเอาไปทำของ ทำของต่อผมจะสุ่มของในตัวเนี่ยเห็นตรงคำว่า potential ไหม ผมจะสุ่มให้ได้อย่างน้อยเนี่ย int เปอร์เซ็นต์ int เปอร์เซ็นต์ทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ผมขาด ชิ้นนี้1ชิ้นนี้2 3แล้วก็4ชิ้นครับ4ชิ้นที่ยังไม่ได้ int เปอร์เซ็นต์4ชิ้นที่ยังไม่ได้ int เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมาสุ่มกัน จัดเลยแพงอยู่นะ 30,000 ได้แค่10ครั้งเอง เอา10ครั้งก่อนละกัน ลองรู้ว่ามันจะได้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวผมขายคาถานั้นออกเขาเอามาทำต่ออยู่ดี3 ล้านนะไม่ได้เอินหรอก ว้าว เอาเรื่องขึ้นม่วงว่ะ โอเคออเตตัส 3% หูอันนี้ดีแล้วก็อีก3อีกโอ้โหอันนี้ดี 30,000เหมือนกันขอดีขอดีวันนี้ของดูดีๆหน่อย ม่วงมาคือโบนัสครับ เราตั้งใจจะเอาอินเปอร์เซ็นต์ โอ้ได้แค่อีก2ทีนะวัยรุ่น อีกทีเดียวนะวัยรุ่น โอ้โหไม่ได้หมดตังค์แล้ว หมดตังค์แล้ว ก็ต้องรอครับ สำหรับตัวสมมุติว่าเราสุ่มได้ม่วงแล้วใช่ไหมถ้าเกิดเราได้ออฟที่เราต้องการแล้วเราต้องไปใช้กล่องดำนะเพื่อนๆใช้กล่องดำเพราะว่ามันจะเลือกออฟได้ไม่งั้นเดี๋ยวพอขึ้นม่วงแล้วไปได้ออฟไม่ดีมันทำให้ stat เราเสียเยอะมากนะครับ เมื่อกี้โอ้ขึ้นมา10,000กว่าเลยนะ damage ตอนแรกมัน 18,000 เนาะเลขตรงเนี้ย ก็ทำของประมาณนี้ทำไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยจนเป็นสีเขียวทั้งหมดนะฮะ ก็น่าจะเสียเยอะอยู่อ่ะน่าจะไม่เอ้ยขนาดขายคาถาออกพอดี เอ้า ขายคาถาออกก็ทำต่อดี ขายคาถาออกดีทำต่อ เอ้ยเอาเรื่องว่ะ 800,000ก่อนโอ้โหเงินกูใช้ มันใช้เยอะมากนะเงินอ่ะถ้าเกิดไม่ทำตัวก็ไม่ได้อีก มาไปต่อ ขอแค่อินเปอร์เซ็นต์ ผมไม่เอาอะไรเยอะ หรือไม่ก็ขึ้นม่วงขึ้นเขียวไปเลยก็ได้ โอ้โห โอ้โหเบรกก่อนเลยไอ้ที่นี่เบรกก่อนเลย เดี๋ยวเอาถุงมือก่อน อันนี้ก่อนสิ มาดูว่า 3M เนี่ยมันจะออกไหม เฮ้ยทำไมออกแต่เด็กอะ ลักอีก กูขออินไอ้สัตว์ กูขออินเฮ้ย อินเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แล้ว แปลกแล้วแปลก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  มันแปลกมากอะ มันแปลกมากที่มันไม่ออก โอ้โหมาแล้วกว่าจะมาได้เหี้ยเกือบหมด โอ้โหเอาเรื่อง เอามาใช้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาหาใหม่ ก็เป็นอันนี้เหลืออีก2อันแล้วจะเสร็จแล้วทุกคน อีก2อันเว้ย โอ้โหทำไมไม่เด็กวะ อุ้ยม่วงเลยเอาเรื่อง ของแท้เอามาอีก800,000ดิ เป็นไงเงินใช้ไวไหมทุกคน ใช้ไวชิบหาย รอก่อนมันนานหน่อย โอ้แป๊บแป๊บหมดแป๊บหมด โอ้อิน6%โอเค โอเคเลยโอเคเลยโอเคเลย มาเหลือชิ้นเดียวเท่านั้น อีกชิ้นเดียวเท่านั้นอย่าให้พี่เสียเยอะไปกว่านี้เลยน้อง ให้พี่เก็บตังค์ไว้ทำอย่างอื่นบ้าง โอเคนะ โอเค เสร็จสิ้นภารกิจทำอินเปอร์เซ็นต์ทั้งตัวครับผมดูนะไล่ตั้งแต่ชิ้นแรกครับอันนี้เป็นอินเปอร์เซ็นต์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 3% อิน3% อิน3% อิน6อันนี้ครับ อิน3อิน6อิน3อิน6อันนี้เดี๋ยวค่อยแก้อันนี้เป็น damage แรงแหละก็แรงอยู่ครับ เดี๋ยวตอนต่อไปต้องไปแก้โบนัสอีก ยังไม่จบนี่หว่าโอเค มาเอาใหม่เรามาลองไล่กันครับว่าโบนัสที่อยู่ข้างล่างเนี่ยต้องเป็น Magic ATT นะ Magic ATT อ่ะที่มันไม่มี Magic ATT ที่ผมเปลี่ยน อันนี้ก็ถูกอยู่10,000เดียว ไม่ยาก เอาดิเอาเลยอินเปอร์เซ็นต์ โอเค ต่อไปเป็นอันนี้เป็นอิน2%อยู่แล้วโอเค อันนี้ Magic ATT เอาไปก่อน Magic ATT เอาไปก่อน อันนี้ไอ้ที่ต้องแก้ หน่อยละ ต้องแก้หน่อยละ ไม่ได้ใช้ทั้งสองอัน stat แม่งไม่ได้ใช้สองอัน ค่อยๆทำนะฮะอย่าวู่วามหมายถึงว่าเดี๋ยวไปกดผิด ลบออฟเดิมออกนี่ยุ่งเลย เอ้ยมันไม่น่ายากหรอกมั้ง สำหรับ การสุ่มอันเนี้ย อ๋อโอเค ได้เหี้ยแม่งเท่าเดิมเลย โอ้นี้ถูก ไอ้ทำให้แม่งสุดไปเลย อะไรคือสุดวะ10เหรอ2เอง โอ้โหเฮียมันออก ATT มันไม่ออก A M T ATT มาให้กูวะ ออก M ATT ดิ โอ้ เดฟ100อ๋อเดฟ100ก็ยังโอเควะ เฮียอินอย่างเยอะอิน3อันเลยวะ โอ้ชี้อย่างงี้ดิ โอ้โห12โอเค เอาเหลืองเอาละเรามีตังเหลืออยู่นิดหน่อย เรามาซัดอันนี้ต่อดีกว่า เหลืออยู่นิดหน่อยทำวูดลองก่อน ให้กล่องดำเดี๋ยวลองทำกล่องเอ้ยกล่องดำ30,000เอง เอ้ยถูกอยู่นะ10 ครั้งอะ ทำไมนี่มัน 15% เองวะ แต่แม่งเบากว่าวะ ไม่เอาอะเอาเดิม หืม กูอยากได้ที่มัน แรงกว่านะ โอ้ โอ้โห เบากว่าอยู่ดีอะ อีกทีนึง โอเคเอาไว้เท่านี้ก่อนก็ได้ เท่านี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาไล่ใหม่ โอ้ขึ้นมาจากเท่าไหร่วะเมื่อกี้ จำไม่ได้แต่ขึ้นมาเป็น damage พื้นฐาน 200,000 แล้วโอ้โห เอาเรื่องนะ ผมว่าเอาเรื่องแล้วตัวผมแม่งเริ่มเอาเรื่องแล้วเดี๋ยวทำอีกทำอีกทำอีกฟาร์มได้ไวขึ้น โอเคครับเดี๋ยวทำของรอบหน้าก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังนะครับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะได้พลาดคลิปใหม่สำหรับข่าวสารเกมที่คุณสามารถหารายได้ได้จริงครับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ